สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูกันนะคะ วันนี้ครูกันก็จะพาเด็กๆมา เรียนเรื่องการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตหรือโซ่อาหารนั่นเองค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย
Okay.
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะ ครูกันอยากถามเด็กๆว่า อาหารอะไรบ้างที่เด็กๆชอบทาน อาหารอะไรบ้างที่เด็กๆชอบทาน ครูกันให้เวลาคิด สิบ วินะ ไปกันเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
อะไรบ้างคะที่เด็กๆชอบบอกครูกันได้ไหม ส่วนครูกันนะคะ ครูกันก็ชอบกินขนมจีน หรืออาหารที่มีเส้นค่ะ พอพูดถึงเรื่องอาหารนี่นะคะ เราก็จะมามองเรื่องระบบนิเวศมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร เพราะว่าเด็กๆคะอาหารของเราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน การถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตนะคะ วันนี้ครูการก็จะพาเด็กๆมาดูเรื่องของโซ่อาหาร โซ่อาหารคืออะไร โซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อๆกันเป็นทอดๆค่ะ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหาร ต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินนั่นเอง ไปดูกัน เด็กๆคะมาดูแครอท แครอทเป็นผู้ผลิตนะคะ เพราะแครอทเป็นพืช พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ เราเรียกกระบวนการสร้างอาหารว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง
Okay.
ต่อมาก็มีสิ่งมีชีวิตที่มากินกระต่าย โดยเราใช้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ซึ่งหัวลูกศรหมายถึงผู้บริโภคนั่นเอง ส่วนหางลูกศรจะกลายเป็นเหยื่อนั่นเองนะคะ เราจึงเขียนโซ่อาหารด้วยสัญลักษณ์ของลูกศร ฉะนั้นเมื่อกระต่ายมากินพืช กระต่ายกลายเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง ต่อมาค่ะ สุนัขจิ้งจอก มากินกระต่าย สุนัขจิ้งจอกก็กลายเป็นผู้บริโภคอันดับสอง และเมื่อกระต่ายเป็นอาหารของสิงโตนะคะ จึงกลายเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ
Okay.
เด็กๆก็จะเห็นว่าทั้งสามตัวนะคะ ก็มีกระต่าย สุนัขจิ้งจอกและสิงโต สามสิ่งมีชีวิตนี้เป็นผู้บริโภค เพราะอะไรคะ ด้วยเหตุที่ว่าไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เช่นเดียวกับที่ครูกันถามเด็กๆว่า เรามนุษย์เองก็เป็นกลุ่มผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเรากินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างโซ่อาหารต่อไปนะคะ ข้าวโพด ซึ่งข้าวโพดเป็นพืชใช่ไหมคะ ก็เป็นผู้ผลิต เอ๊ะ เด็กๆลองนึกซิว่าอะไรจะมากินข้าวโพดได้บ้าง ใช่วัวหรือเปล่านะ อ้าว มาดูกันค่ะ นั่นคือตั๊กแตนนั่นเอง ดังนั้นตั๊กแตนจึงกลายเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง ต่อมาก็มีกบนะคะ มากินตั๊กแตน ทำให้กบนะเป็นผู้บริโภคอันดับสอง เพราะว่ากบเป็นสัตว์ที่กินสัตว์นะคะ ต่อมาก็มีงู เจ้างูตัวร้ายนี้ก็มากินกบเหมือนกัน ทำให้งูกลายเป็นผู้บริโภคอันดับสาม โซ่อาหารนี้ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็ยังมีเหยี่ยวนะคะ มากินงูอีกรอบนึง ทำให้งูนะคะ กลายเป็นเหยื่อของเหยี่ยว เหยี่ยวจึงกลายเป็นสูงสุดนะคะ อันดับสูงสุดของโซ่อาหารกลายเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย ถ้าจะนับการถ่ายทอดพลังงานนะคะ ก็จะเป็นพลังงานเริ่มต้นจากข้าวโพดนะคะ ถ่ายทอดไปยังตั๊กแตน ถ่ายทอดไปยังกบ ถ่ายทอดไปยังงู และสุดท้ายถ่ายทอดไปยังเหยี่ยวนั่นเอง ถือว่าการถ่ายทอดพลังงานขึ้นอยู่กับการกินกันเป็นทอดๆนะคะ เราเรียกโซ่อาหาร เรามาดูระบบนิเวศกันค่ะ จาก เด็กๆคะ จากโซ่อาหารนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าพลังงานถ่ายทอดจากต้นไม้ไปยังหนอนไปยังไก่งูและเหยี่ยว จะเห็นว่าสังเกตดีๆนะคะ ผู้บริโภคอันดับหนึ่งมักมาจากสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ส่วนผู้บริโภคอันดับสอง อันดับสาม และสูงสุดของผู้บริโภคนั้น มักเป็นผู้บริโภคที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ รวมถึงกลุ่มผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหารเช่นเดียวกันค่ะ
Okay.
You can do it.
เด็กๆคะ ในช่วง You Can Do It ครูกันจะลองให้เด็กๆเติมโซ่อาหารให้ถูกต้องค่ะ ครูกันจะให้เด็กๆเติมโซ่อาหารให้ถูกต้อง
Okay.
มาดูกันนะคะ ตัวเลือกของครูกันก็มีงู ผีเสื้อ เชื้อรา แล้วก็ข้าว นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า หนอนกินอะไรเป็นอาหารนะคะ ระหว่างงู อืม หนอนกินงูเปล่านะ หรือว่าสุดท้ายค่ะ แล้วมีนกมากินหนอนอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายอะไรจะมากินนกนกนะ เด็กๆลองช่วยครูกันดูสิคะ สองช่องว่างนี้จะเติมอะไร ลองคิดดูค่ะ คำตอบก็คือ แน่นอนค่ะ ข้าวต้องเป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะ แล้วก็หนอนมากินข้าว มีนกมากินหนอนอีกรอบนึง แล้วอะไรที่กินนกได้นะ ผีเสื้อเหรอ
No.
เชื้อราหรือเปล่านะ
No.
ที่ถูกต้องคือ งูนั่นเองค่ะ
Okay.
มาดูข้อต่อไปค่ะ ว้าว เราขึ้นต้นด้วย ซากพืช ซากสัตว์ แล้วก็มีช่องว่างให้เด็กๆเติม แล้วก็มีนกมากินมันอีกรอบนึง แล้วก็มีตัวที่มากินนกอีกรอบนึง คำถาม อะไรนะ ระหว่างหมีแพนด้า ไส้เดือน งู และตั๊กแตน จะเติมช่องไหนดีนะ ให้เวลาคิดค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆ มาดูเฉลยนะคะ สิ่งมีชีวิตในนี้มีกลุ่มนี้ตัวหนึ่งนะคะ ที่กินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร นั่นคือ หมีแพนด้าหรือเปล่านะ
No.
งูหรือเปล่า
No.
หรือว่าจะเป็นตั๊กแตน
No.
นั่นคือไส้เดือนดินนั่นเอง ต่อมาอะไรในนี้บ้างนะ ที่จะกินนกได้ มีแพนด้าหรือเปล่า
No.
หรือว่าจะเป็นงูนะ
No.
เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าตั๊กแตน
No.
อ้าว แล้วอันไหนกันแน่คะเด็กๆ นั่นคือ ลองนึกดูนะคะ ถ้าตั๊กแตนมันกินนกเนี่ย ตั๊กแตนคงต้องตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ นั่นคือ งูนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าตั๊กแตนกินนกเนี่ย ตั๊กแตนคงตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ มาดูข้อต่อไปค่ะ มีข้าว แล้วก็มีแมว เอ๊ะ อะไรมากินข้าวนะ ระหว่าง แพลงก์ตอน ปลาดาว หนู หรือว่าเสือนะ อ้าว แล้วอะไรมากินแมวดีล่ะคะ ให้เวลาคิดค่ะ คำตอบ นั่นคือ นั่นคือ นั่นคือ
No.
ยังไม่ได้ตอบนะคะ อะไรกินข้าวดี คำตอบคือ หนูนั่นเองค่ะที่มากินข้าว แล้วอะไรที่มากินแมวนะ แพลงก์ต้อนสัตว์ใช่ไหม
No.
No นะคะ เพราะแพลงก์ต้อนสัตว์นี่ตัวเล็กมาก ปลาดาวใช่ไหม
No.
ปลาดาวอยู่ในทะเลค่ะ ไม่สามารถที่จะมากินแมวได้นะคะ และเหลือตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่มากินแมวได้ นั่นคือ เสือนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันใช่ไหมล่ะคะ มาดูข้อต่อไปเลย มีให้มีช้าง มีกบสุนัขเหยี่ยว มีข้าว ตั๊กแตน แล้วก็งู เอ๊ะ อะไรก็ไม่รู้นะ อ้าว ให้เวลาคิดค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ อะไรจะกินตั๊กแตนดีนะ ระหว่าง ช้าง ช้างหรือเปล่านะ
No.
เพราะช้างกินพืชเป็นอาหารค่ะ สิ่งที่กินตั๊กแตนก็คือกบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีงูมากินกบ คำถามต่อไปอะไรจะมากินงูดีนะ ระหว่าง ช้าง
No.
ช้างกินอ้อยบอกแล้วไง สุนัข
No.
สุนัขไม่ได้กินงูนะคะ แต่สิ่งมีชีวิตสุดท้ายที่จะต้องกินงูคือ เจ้า
Okay.
เหยี่ยวนั่นเองนะคะ ซึ่งเหยี่ยวเป็นสูงสุดของอาหารนะคะ อาหารของเหยี่ยวก็คืองูนั่นเอง ข้อที่ห้า มาดูนะคะ มีคน มีแพลงก์ตอน อันนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าแพลงก์ตอนก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดเล็กๆนะคะ นะที่อยู่ในน้ำหรือระบบนิเวศนะ อาจจะมีทั้งแพลงก์ตอนพืชแล้วก็แพลงก์ตอนสัตว์ แต่นี้ไม่บอกว่าเป็นแพลงก์ตอนอะไร ต่อมาก็มีหมีแพนด้า หมีแพนด้า หมีหมีแพนด้า
No.
<laughs> ร้องเพลงทำไมคะเนี่ย แมงปอ แมลงปอ อ้าว อ่านผิดซะนี่
No.
แมลงปอค่ะ แมลงปอ มาดูสิคะ อะไรเอ่ย ปลากินอะไร แพลงก์ตอนหรือเปล่านะ อ่ะ คุณครูใบ้ให้เลย อืม แพลงก์ตอนนะคะ ที่เหลือข้อสุดท้ายให้เด็กๆลองคิดเองไปเลย คิดออกไหมนะ มาดูอะไรกินปลาระหว่าง แมลงปอหรือเปล่านะ
No.
แมงปอไม่ได้กินปลานะคะ เป็นแค่แมลงตัวเล็กๆ หมีแพนด้าหรือเปล่า
No.
หมีแพนด้ากินไผ่ หมีแพนด้ากินไผ่เป็นอาหารนะคะ และสุดท้าย ก็มีแต่คนนี่แหละค่ะที่จะกินปลา แล้วสิงโตก็กินคนอีกรอบนึง อื้อหือ น่าสงสารซะเลย คนโดนสิงโตกินนะเนี่ย อ่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เหลืออีก ห้า ข้อที่เหลือ คุณครูก็จะยังไม่เฉลยนะคะ แล้วก็จะส่งแบบฝึกหัดนี้ไว้ที่ใต้คลิปให้เด็กๆลองไปทำดูนะคะ วันนี้ครูกันขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย